สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ยังอยู่ในแดน สวรรค์กันอยู่นะคะ อยู่ใน สวรรค์ภูมิ วันนี้เราจะคุยกันต่อ เรายังอยู่ในตาวติงสเทวโลก คุยกันเรื่องสวนสวรรค์นะคะวันนี้ สวนสวรรค์ เมื่อจะกล่าวถึงทิพยสมบัติ ซึ่งปรากฏมีณแดนสุขาวดีชั้นไตรตรึงนี้ นอกจากไพชยนตปราสาทพิมานดังพรรณนามาแล้ว ยังมีทิพยสมบัติอันประเสริฐอีกมากมายหลากหลายนัก ทั้งนี้ก็เพราะว่าสวงสวรรค์ชั้นนี้ เป็นที่สถิตอยู่แห่งเทพบุตรเทพธิดา ผู้มีบุญญาธิการจะเป็นจำนวนมาก ทั้งท่านท้าวสักกะ จอมเทพผู้เป็นประธานาธิบดีของเหล่าบรรดาเทพธิดาทั้งหลาย พระองค์ก็ทรงไว้ซึ่ง บุญญสิริมีบุญญานุภาพมากมาย ทรงมีกมลหฤทัย ฝักใฝ่ในการอันเป็นบุญกุศลอยู่เนืองนิด ทรงขนขวายในกิจ ที่เป็นอัตหิตประโยชน์และปรหิตประโยชน์อยู่เสมอ ในเมื่อเทพเจ้าทั้งปวงต่างก็มีบุญญาธิการเป็นอันมากเช่นนี้ แดนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายทั้งในหมู่เทวดาและมนุษย์ รู้กันว่าเป็นแดนที่อยู่อันแสนจะสนุกเป็นสุขสำราญ เป็นสถานที่อันรื่นรมน่าชมน่าเที่ยวน่าทอดทัศนา ฉะนั้นจึงปรากฏว่าโยคีฤาษีสิทธิ์ทั้งหลายผู้ได้ฌานอภิญญาก็ดี หรือแม้แต่พระอริยเจ้าในพระบวรพุทธศาสนา ผู้ได้บรรลุอภิญญาประกอบด้วยอริยฤทธิ์ก็ดี ย่อมถือโอกาสมาเที่ยวชมแดนสุขาวดีชั้นสวรรค์ชั้นไตรตรึงนี้อยู่เสมอๆ บรรดาทิพยสมบัติอันมีปรากฏอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่ทั่วไปก็คือสวนสวรรค์อุทยานทิพย์ ในสวรรค์ชั้นนี้มีอุทยานทิพย์อยู่มากมาย เมื่อจะนับแต่อุทยานใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงก็มีอยู่สี่อุทยานคือ หนึ่ง นันทวันอุทยานทิพย์ ตั้งอยู่ในด้านทิศตะวันออกแห่งดาวดึงส์แดนสวรรค์ สอง จิตรลดาวันอุทยานทิพย์ ตั้งอยู่ในด้านทิศตะวันตกแห่งดาวดาวดึงส์แดนสวรรค์ สาม มิสกวันอุทยานทิพย์ ตั้งอยู่ในด้านทิศเหนือแห่งดาวดึงส์แดนสวรรค์ สี่ ปาลุสกวันอุทยานทิพย์ ตั้งอยู่ในด้านทิศใต้แห่งดาวดึงส์แดนสวรรค์ สวนขวัญอุทยานทิพย์เหล่านี้เป็นสถานที่น่ารื่นรมย์ สวยสดงดงามน่าสนุกสนาน จะหาที่เปรียบปานในมนุษยโลกเรานี้ไม่ได้เลย เพราะเป็นอุทยานทิพย์ในสวงสวรรค์ เต็มไปด้วยสรรพลุกขชาติและบุพชาตินานาพันธุ์ นอกจากนั้นก็มีสระโบกขรณีอันเป็นทิพย์ มีน้ำใสดังแผ่นแก้ว แลดูรุ่งเรืองน่ารื่นรมย์ และมีปาสานศิลาคือก้อนหินศิลาล้วน ล้วนแต่เป็นทิพย์ มีรัศมีสวยรุ่งเรืองเลื่อมประภัสสร มีแท่นที่นั่งเล่นอันอ่อนนุ่ม ทั้งมีสีขาวสะอาดดุจใครมาสร้างวาดไว้ ให้พิจิตรสวยงาม ฝูงเทพบุตรเทพธิดาผู้มีความสุขทั้งหลาย ย่อมพากันมาเล่นสนุกเป็นที่สุขใจเริงสราญ ในสวนสวรรค์อุทยานทิพย์เหล่านี้เป็นเนืองนิดมิได้ขาดเลย พระเกศจุฬามณีเจดีย์ เบื้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นดาวดึงส์นี้ มีสถานที่สำคัญที่สุดอยู่แห่งหนึ่ง สถานที่สถานที่ที่ว่านี้คือพระเกศจุฬามณีเจดีย์ ก็อันว่าพระเกศจุฬามณีเจดีย์เจ้านี้ เป็นพระเจดีย์มีทรงสันฐานใหญ่ ทรงไว้ซึ่งความประเสริฐวิเศษเป็นมโหฬาริกและศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่ในทิศอาคเนย์ คือทิศตะวันออกเฉียงใต้แห่งไตรตรึงเทพยนคร องค์พระเจดีย์เจ้านั้นแลดูสวยสดงดงาม มีรัศมีรุ่งเรืองนักหนา เพราะว่าสร้างด้วยแก้วอินทนิลอันเป็นทิพย์ ตั้งแต่กลางถึงยอดพระเจดีย์เจ้านั้น ทำด้วยสุวรรณทองคำเนื้อแท้บริสุทธิ์ผุดผ่อง และประดับไปด้วยสัตพิตรัตนะคือแก้วเจ็ดประการ ส่วนสูงทั้งหมดเมื่อกำหนดนับได้แปดหมื่นวา มีปราการกำแพงทองคำเนื้อแท้ล้อมรอบทุกด้านเป็นจตุรทิศ กำแพงแต่ละทิศนั้นมีความยาวนับได้แสนหกหมื่นวา มีธงประดับนานาชนิดมีสีสันแตกต่างกัน บ้างเหลืองบ้าง แดงบ้าง ขาวบ้าง เขียว บ้าง และดูงดงามสลับสลอนพรรณรายนักหนา ฝูงเทพยดาทั้งหลายบางพวกบางหมู่ ถือเครื่องดีดสีตีเป่าสังคีตสรรพดุริยางค์ต่างๆมาบรรเลงบูชาถวายพระเจดีย์เจ้านั้นทุกวันมิได้ขาด ด้วยว่าพระเกศาจุฬามณีเจดีย์ ซึ่งสถิตประดิษฐานอยู่ณเบื้องสูงสวรรค์ชั้นไตรตรึงที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่นี้ เป็นที่บรรจุสิ่งสำคัญอันหาค่ามิได้ถึงสองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง พระเกศโมลี แห่งองค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีประวัติความว่า กาลเมื่อสมเด็จพระพุทธองค์เจ้า เสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม คือออกบวชบรรพชาครั้งนั้น พระองค์ทรงตัดมวยพระโมลีแล้ว ทรงอธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้มวยพระเกศโมลีนี้จงลอยขึ้นไปบนอากาศเถิด อย่าได้ตกลงมาสู่พื้นปฐพีเลย คราทีนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชผู้เป็นใหญ่จึงทรงนำพระอบทองคำมารองรับพระเกศโมลีไว้และทรงนำขึ้นบนดาวดึงส์สวรรค์ สร้างพระเจดีย์นี้สำหรับบรรจุพระโมลีนั้น สอง พระบรมธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องขวาองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีประวัติความเป็นมาว่า ครั้งหนึ่งเมื่อถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระแห่งองค์สมเด็จพระสุคตเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่ท่านโทนพราหมณ์ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเปิดรางทองคำออกนั้นเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายบรรดาที่จะได้รับส่วนแบ่งได้พร้อมใจกันมาประทับยืนอยู่ใกล้ๆครั้นได้ทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุอันมีสีเหมือนทองคำต่างองค์ต่างก็ร่ำไห้รำพันอาลัยรักในสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าว่า โอ้ข้าแต่พระผู้ มีพระภาคสัพพัญญูเจ้า เมื่อกาลก่อนข้าพระบาททั้งหลายได้เคยยนสรีระแห่งพระองค์ อันทรงไว้ซึ่งพระมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการมีพระฉัพพรรณรังสี รุ่งเรืองด้วยพระอนุพยัญชนะแปดสิบประการ แต่มากาลบัดนี้ควรรือมามีเพียงพระธาตุต่างพระพักตร์ไม่สมควรแก่พระองค์เลย ฝ่ายโทนพราหมณ์ผู้ทำหน้าที่ใหญ่ครั้นเห็นกษัตริย์เหล่านั้นพิราบร่ำไห้ถึงพระบรมครูอยู่ดังนั้นก็พลันฉุกคิดได้ จึงแยกพระเขี้ยวแก้วนี้เสียต่างหาก จากพระบรมสารีริกธาตุส่วนอื่นโดยซ่อนไว้ในผ้าโพกศีรษะแห่งตนแล้วสารวนในการจัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วน เพื่อถวายกษัตริย์เหล่านั้นต่อไป กล่าวฝ่ายสมเด็จพระอมรินทราธิราชจอมเทพผู้มีความเลื่อมใสในพระสัพพัญญูเจ้าอย่างลึกซึ้งได้เสด็จมาสังเกตการอยู่ด้วยพระหทัยประสงค์จะได้พระบรมสารีริกธาตุเหมือนกัน ครั้นทรงเห็นพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาอันประเสริฐแล้ว เจ้าสวรรค์ชั้นไตรตรึงจึงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระโพกศีรษะของพราหมณ์เท่านั้น ลงสู่พระอบทองคำทิพย์ทิพย์อีกทอดหนึ่ง ด้วยกิริยาอันเลื่อมใสยิ่งแล้วรีบเสด็จเอามาประดิษฐานบรรจุไว้ณพระเกศจุฬามณีเจดีย์นี้ เมื่อพระเกศจุฬามณีเจดีย์บรรจุซึ่งสิ่งสำคัญอันหาค่ามิได้ไว้ถึงสองอย่างเช่นนี้ จึงปรากฏว่าเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ต่างก็มีความเลื่อมใสเคารพบูชาในองค์พระมหาเจดีย์เจ้าเป็นยิ่งนัก สำหรับองค์ท้าวสักกะจอมเทพนั้นแทบจะมิต้องกล่าวถึงก็ได้ว่าพระองค์ทรงมีพระปสาทะเลื่อมใสเพียงไร ทุกวันวันพระองค์ท่านพร้อมด้วยเทพบริวารทั้งหลายพากันนำดอกไม้ธูปเทียนของทิพสุคนธชาติ ไปถวายบูชาพระเจดีย์เจ้าแล้ว ก็กระทำประทักษิณเวียนรอบเสมอเป็นนิตยการ นอกจากนั้นแล้ว เทพเจ้าทั้งหลายผู้สถิตในสวงสวรรค์ชั้นอื่นๆ เช่น ท่านท้าวจตุมหาราชแห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกยภูมิ และเหล่าเทพยดาในสวงสวรรค์ชั้นสูงคือชั้นยามาชั้นดุสิตสวรรค์ ต่างก็พากันมานมัสการบูชาพระเจดีย์เจ้านี้เสมอมิได้ขาด ปาริชาติ นอกจากไตรตรึงเทพนครออกไปทางทิศอีสาน คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีอุทยานทิพย์อยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าปุณฑริกวัน เป็นสวนขวัญอุทยานทิพย์ มีบริเวณกว้างใหญ่ยิ่งนัก มีกำแพงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน กลางสวนนั้นมีไม้ทองหลางใหญ่ไพศาลสาขาอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่ง เป็นต้นไม้ทิพย์อันปรากฏมีชื่อเสียงเลื่องลือโดยชื่อว่า ปาริชาติกัลประพฤกษ์ และใต้ต้นไม้ทิพย์นั้นมีแท่นศิลาแก้วอันหนึ่ง ซึ่งมีปรากฏนามว่าบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ เป็นแท่นทิพย์มีสีแดงดังดอกชบา มีลักษณะอ่อนนุ่มดังผ้าฟูกหรือหงอนแห่งพระยาราชหงส์ทอง มี สมเด็จพระอมรินทราธิราชประทับพักผ่อนพระอิริยาบถอยู่เหนือแท่นศิลาแล้ว แท่นศิลาอันเป็นทิพย์ประเสริฐนี้ก็มีลักษณะการอ่อนยุบลงไป และเมื่อพระองค์เสด็จลุกขึ้นแท่นศิลานี้ก็จะฟื้นขึ้นเต็มตามเดิม เป็นแท่นศิลาที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ เพราะยุบลงได้และฟูขึ้นเองได้โดยธรรมชาติอย่างนี้ตลอดกาล ส่วนไม้ปาริชาตินั้นต่อการนับได้ร้อยปี จึงมีดอกบานครั้งหนึ่ง และเมื่อคราวดอกไม้สวรรค์นี้จะบาน ฝูงเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย ต่างก็พากันรื่นเริงยินดีเป็นนักหนา ย่อมผลัดเปลี่ยนเวรเวียนกันอยู่เฝ้าจนกว่าดอกไม้นั้นจะบาน ครั้นดอกไม้สวรรค์นั้นบานแล้ว ย่อมปรากฏมีแสงอันรุ่งเรืองงดงามนักหนา รัศมีแห่งดอกปาริชาตินั้นย่อมเรืองเรืองไปไกลได้หลายหมื่นวา เมื่อลมลำเพยพัดพาไปทางใด ย่อมส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทางทิศนั้น เป็นระยะไกลสุดไกล เพราะมิใช่ดอกไม้ดอกเดียว โดยที่แท้เป็นดอกไม้หลากหลายหลากนักหนา บานสะพรั่งตลอดหมดทุกต้นทั้ง ทุกกิ่งทุกก้าน ฝูงเหล่าเทพยดาทั้งหลายเมื่อต้องการดอกไม้นั้นก็มิพักต้องขึ้นไปสอย ไปเก็บให้เหนื่อยยาก หากแต่เพียงเข้าไปใต้ต้นปาดอกปาริชาตินั้น ก็จะพลันหล่นตกลงมาถึงมือเอง ประดุจดังจะรู้จิตใจของเขา ถ้าเขายังมิได้ทันรับก่อนแล้วไซร้ ดอกไม้สวรรค์นั้นก็หาพลันตกลงมาถึงพื้นไม่ เพราะมีลมชนิดหนึ่งพัดชูดอกไม้นั้น ขึ้นไว้บนอากาศมิให้ตกถึงพื้น จนกว่าเทพยดาผู้ต้องประสงค์นั้นจะรับเอา เมื่อความเข้าใจดีในเรื่องนี้ เพื่อความเข้าใจดีในเรื่องนี้พึงทราบจากพระพุทธฎีกา อันมีปรากฏในปริชัตตกสูตร ดังต่อไปนี้ นี้มาจากอังคุตตรนิกายสัตตกนิบาต ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาลีฉบับสยามรัฐ ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์แห่งเทพเทวดาชั้นดาวดึงส์มีใบเหลือง สมัยนั้นเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า เวลานี้ต้นปาริชาติกัลปพฤกษ์ใบเหลืองแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ ก็จักผลัดใบใหม่ สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลัดใบใหม่ สมัยนั้นเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริชาติกัลปพฤกษ์กำลังผลัดใบแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ก็จักผลิดอกออกใบ สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ผลิดอกออกใบแล้ว สมัยนั้นเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า เวลานี้ต้นปาริชาติผลิดอกออกใบแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ก็จักเป็นดอกเป็นใบ สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์ของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกเป็นใบแล้ว สมัยนั้น เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า เวลานี้ ปาริชาติกัลปพฤกษ์เป็นดอกเป็นใบแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ก็จักเป็นดอกตูม สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์ของเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นดอกตูมแล้ว สมัยนั้นเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า เวลานี้ปาริชาติกัลปพฤกษ์ออกดอกตูมแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ ก็จักเริ่มแย้ม สมัยใดปาริชาติกัลปพฤกษ์ของเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เริ่มแย้มแล้ว สมัยนั้น เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็พากันดีใจว่า ปาริชาติกัลปพฤกษ์เริ่มแย้มแล้ว อีกไม่นานเท่าไหร่ก็จักบานเต็มที่ สมัยใด ปาริชาติกัลปพฤกษ์ ของเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์บานเต็มที่แล้ว สมัยนั้นเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ ต่างก็พากันดีใจเป็นนักหนา เอิบอิ่มพรั่งพร้อมไปด้วยกามคุณทั้งห้า บำรุงบำเรออยู่ตลอดระยะเวลาสี่เดือนทิพย์ ณ ควงไม้ปาริชาติกัลปพฤกษ์ ก็ดอกปาริชาติกัลปพฤกษ์บานเต็มที่นั้นจะแผ่รัศมีไปได้ห้าสิบโยชน์ในบริเวณรอบๆ และส่งกลิ่นไปตามลมได้ห้าสิบโยชน์ อานุภาพแห่งปาริชาติกัลปพฤกษ์ ย่อมปรากฏดังนี้ วันนี้เราก็คุยกันเรื่องธรรมะ เรื่องสวนสวรรค์แค่นี้ก่อนนะคะ เราได้รู้จัก กัลปพฤกษ์หรือดอกปาริชาติแล้ว ขณะในเมืองมนุษย์ ยังสวยมากเลยค่ะ ดอกเป็นช่อสูงขึ้นไปเป็นฉัตร เป็นยอดเกรยแหลม สีแดง แต่ไม่มีกลิ่นนะคะ ปาริชาติในเมืองสวรรค์ส่งกลิ่นห้าสิบโยชน์ แต่ปาริชาติเมืองมนุษย์ได้จะออกดอกแดงสะพรั่ง สวยงามมากเลยค่ะ มีโอกาสก็หาชมนะคะ ที่เราเรียกกันว่าต้นทองหลางอะค่ะ ดอกสวยมากๆเลย วันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากใคร่ชมปาริชาติ ก็ คงจะต้อง นั่งสมาธิถอดกายทิพย์ไปชมนะคะ แต่แม่ชียังไม่เคยได้ไปชมเลย แล้วก็ได้เห็นปาริชาติเมืองมนุษย์นี้ งดงามเหลือเกินสุดที่จะบรรยาย ก็ได้แต่ตื้นตันใจ วันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ